โอ้ย สิงโตบินชนตาฉัน โอ้ตาบวมเลยอ่ะ ไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอ่ะไอ้เจ้าสิงโตบ้านั่นน่ะเอ้ย ใครมาน่ะ เฮ้ยนั่นมันกระต่ายทะเลอย่างนั้นเหรอ
อืมเอาก็ไปหน้าตากูเหมือนกระต่ายมากมั้ง
ไม่ไม่ไม่หน้าตาคุณเหมือนกระต่ายทะเลมากเลยอะ
ต้องมามงมาไม่ไม่ต้องเลยฉันจะเปิดตัวแก
เฮ้ย อะไรเนี่ยไส้เดือนเหรอ
ไส้เดือนพ่อมึงนี่ไม่มีขา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะไส้ไส้เดือนไม่มีขาไม่ใช่เหรอฮะ
เออว่ะไส้เดือนมีขาหรือเปล่าวะ
โอ้ยกระต่ายทะเลเอ้ย
กระต่ายพ่องตายซะ
อย่านะเออเฮ้ยแมงวันบินมาช่วยทันเออเฮ้ยฉันฉันต้องตอบแทนบุญคุณคุณคุณชื่ออะไรนะอ๋ออีไตใช่ไหมคะ
ตายพ่องกูชื่ออะไรเว้ย
เออนี่คุณแพทริเซียฮะรู้สึกว่าจะมีคนไม่ฉันจะเป็นของนายทั้งนั้นแหละไม่อย่า
อะไรเอ้ยจงมาเป็นของข้าซะ ตูม
มีคนจะทำอะไรกันด้วยเลยคุณแพทริเซีย อะไรไหมฮะคุณกระต่ายทะเลคุณรู้อะไรไหมนี่หน้าตาคุณน่าเกลียดมากเลย
เอ้ยพูดนี้กูเศร้าเลยเน่นี่ไอ้หนูเอ็ดกาสรุปไส้เดือนมีขาหรือเปล่าวะ
อีปกระต่ายทะเลเอ้ยบอกว่าไส้เดือนไม่มีขาเฟ้ย
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่กระต่ายทะเล
เออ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 
รับความเจ็บปวดไปซะนี่เอ้ยไม่โดน
เอ้ย เอ้ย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 
เอ้ยอะไรเอาเอาเอาโอ้ยกูงงลงไส้เดือนมีขาแล้วไม่มีขาวะ
เอ้ยหลกหลก เอ้ยเอ้ย ไม่ต้องคิดมากครับทุกคนไม่ต้องคิดมากขนาดคนพากย์ยังงงเลยมันรอดมาได้ยังไงอะนะเฮ้ยจิ้งจก
จิ้งจกพ่อมาอย่างนั้นกูบอกว่าสิงโตเว้ย
คุณกระต่ายทะเลสรุปมันสิงโตหรือไส้เดือนกันแน่น่ะ
เออฉันว่าสิงโตไม่มีขานะ
เฮ้ยก็บอกแล้วไงว่าสิงโตมีขา เออ สุดท้ายแกก็ไม่รอด <laughs> อีฝากไว้ก่อนเถอะไอ้เจ้ากระต่ายทะเลเอ้ย
กระต่ายทะเลพ่องเออสรุปไส้เดือนมีขาหรือเปล่าวะ